สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเชอรี่ที่ช่อง Cherry Lala Channel แห่งนี้อีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาเห่ออีกแล้วนะ จะเรียกว่าเห่อไหมก็ไม่เชิง เพราะว่าซื้อมาได้สักพักแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ใช้เลยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้นะ จะไปไหนได้ ได้แต่ชื่นชมน้องอยู่กับบ้าน วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะคะ ค่ะ และสำหรับกระเป๋าของวันนี้นะคะ ที่จะมารีวิวให้ดูนั้นก็คือกระเป๋า Dior นี่เองนะคะอาจจะงงนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมถุงเป็นแบบนี้ เพราะว่าใบนี้เชอรี่ซื้อเป็นมือสองหรือ Pre-Love มานะคะ อันนี้ก็เลยเป็นถุงของ Holiday Collection เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ 2020 อันนี้ก็ได้มาค่อนข้างใหม่พอสมควรนะคะ แบบแพคเกจจิ้งคือดีทั้งถุงทั้งกล่องเลยนะคะ นี่นะ สวยมาก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจซื้อนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่ากระเป๋า Dior เนี่ยราคาค่อนข้างแรงเลยนะ แล้วก็พอเวลาซื้อมาได้สักพักอะไม่นานราคาก็ตกเร็วนะคะ จะไม่ค่อยเหมือนอย่างหลุยหรือว่า Chanel นะที่ราคาจะแบบทรงๆหรือว่าขึ้นอัพขึ้นไปอีกนะ ก็เริ่มอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเชอรี่ได้รุ่นไหนมานะ ก็เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือกระเป๋า Dior Saddle Belt Pouch นะคะมาในลาย Oblique นะคะ สี Blue นะ อันเนี้ยก็ออกมาได้สักพักแล้วแหละ จริงๆมันเป็นคอลเลกชันแบบประมาณ 2-3 ปีแล้ว แล้วก็ฮิตกันมากๆเลยนะคะตอนนั้น แต่ว่าตอนนั้นน่ะเอาตามตรงนะ ยังไม่ได้สนใจ Dior สักเท่าไหร่นะคะ คือชอบแต่ว่าก็ยังไม่เจอรุ่นที่รู้สึกว่าจะเหมาะกับเราหรืออะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างคือราคาค่อนข้างแรงนะคะ แต่ว่าเราอ่ะก็ไม่ได้แบบงบเยอะหรือว่าบ้านรวยอะไรอลังการขนาดนั้นนะคะ ที่จะแบบซื้อรุ่นแพงๆได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่ราคาจับต้องได้ราคาค่อนข้างจะย่อมเยาลงมาหน่อยนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยรุ่นเนี้ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจคือถือได้หลายแบบด้วยนะคะ แล้วใบนี้นะคะก็คือเท่าที่ดูรีวิวแล้วก็ research ข้อมูลต่างๆมาเนี่ยใบนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือของเชอรี่ได้นะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดู detail ของกระเป๋าเลยแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นผ้าลาย Dior ถามว่าใหม่กิ๊กไหมก็ไม่ถึงกับใหม่กิ๊กนะ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีตัว D Dior แบบนี้มานะ ด้านข้างก็กว้างประมาณนี้นะคะ ด้านหลังนะ ตรงนี้นะคะก็ เขามีเข็มขัดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดได้ เป็นแป๊กแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูด้านในกันต่อเลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นหนังแบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีสแตมป์คำว่า Christian Dior Paris นะคะ แล้วก็ จะมีช่องสำหรับใส่การ์ดได้2ช่องนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะมีช่องซิปนะ สามารถเปิดใส่ของได้นะคะ มีเข็มขัดมาให้นะคะ เส้นหนึ่งนะ เป็นสีน้ำเงินเนวี่เข้มๆแบบนี้นะคะ ตัวเข็มขัดก็หัว buckle ก็จะเป็นสีทอง แบบโอโกนะคะ แล้วก็สำหรับสายนะคะ ยาว ประมาณ 1 เมตรนะคะ แล้วก็ใส่ได้รูสุดท้ายประมาณเอว36 34 36 ประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นเอวที่เชอรี่ใส่ได้ <laughs> นะ คือตอนซื้อนี่ซีเรียสเลยแบบบอก โทษนะคะ ช่วยวัด สายเข็มขัดให้หน่อยได้ไหมว่ารูสุดท้ายนี่ประมาณเท่าไหร่ ก็ ค่อนข้างแบบ กลัวใส่ไม่ได้ไง แล้วซื้อมาแล้วแบบมันเป็น belt bag อะแล้วใส่เข็มขัดเขาไม่ได้คือแบบ นะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะว่าเวลาใส่สายเข็มขัดเข้าไปแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็คือสามารถสอดเข้าไปได้เลยแบบนี้นะ ก็จะออกมาในลุคประมาณอย่างนี้นะ สำหรับใครที่ไม่ได้อยากใส่เป็น belt bag นะคะ เชอรี่ก็แนะนำนะคะ ให้ซื้อเป็นสายโซ่มาเพิ่มนะ ด้วยความที่กระเป๋า Dior เนี่ยอะไหล่เขาจะเป็นทองแบบโอโกแบบ ทองหม่นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นแบบเนื้อออก matte ๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราใช้สายโซ่ที่เป็นสีทองเงาเงา shiny อย่างเงี้ย มันก็อาจจะดูไม่ค่อยเข้า สักเท่าไหร่นะคะ เชอรี่ก็เลยอยากแนะนำนะคะ ให้ซื้อสายโซ่ที่มีเป็นสีแบบออกสีโอโกอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีแบบเหมือนทองรมดำนิดๆนะ ก็คือเข้ากับอะไหล่ของ Dior มากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนิดนึง เนี่ยค่ะ คือสีมันจะดูแบบเข้ากันเลยนะ แล้วก็สามารถเอามาคล้องกับกระเป๋าใบนี้นะคะ แล้วก็ถือเป็นกระเป๋าแบบ cross body ได้นะคะ เราก็อาศัยเจ้ารูของ belt bag แบบนี้นะคะ เราก็ใส่ตัวสาย เข้าไปอย่างนี้เลย
นี่นะคะ แล้วก็เอาตะขอสองอันเนี่ยมาเกี่ยวกัน แบบนี้
เท่านี้เองนะคะ ก็จะได้กระเป๋าแบบ เป็นสายโซ่แล้ว แต่ว่าสายอันนี้เชอรี่สั่งตัดความยาวเท่า ความสูงของเชอรี่นะ ที่แบบว่าถือแล้วจะแบบโอเคไม่เต๋อเกินไปนะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้ ร้านที่เชอรี่สั่งก็เดี๋ยว inbox มาถามได้นะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาลองใส่ของให้ดูนะคะ ว่าเจ้ากระเป๋าใบเล็กจิ๋วแบบนี้เนี่ยใส่อะไรได้บ้างค่ะ แน่นอนนะคะ อย่างแรกนะคะ ที่เชอรี่เลือกให้ใส่ได้พอดีกับเจ้ากระเป๋าใบนี้ก็คือโทรศัพท์มือถือนะคะ อันนี้นะคะเชอรี่ใช้เป็น iPhone 10 นะ เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างขนาดเล็กหน่อยนะคะ ถ้าโทรศัพท์ที่เป็นรุ่น plus หรือรุ่นที่ใหญ่กว่านี้ก็คงจะใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือพอดีเป๊ะเลยนะ
นี่นะคะ คือ ใส่ลงไปตรงๆแบบนี้เลย
คือจะพอดีเป๊ะมากเห็นไหม นะคะ แน่นอนนะคะ เวลาที่เราใช้กระเป๋าใบเล็กลงมาเนี่ย เราจะต้อง downsize ข้าวของให้มันเล็กลงนะคะ ปกติเนี่ยเชอรี่ก็จะใช้กระเป๋าสตางค์ใบสั้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ใส่ไม่ได้แน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเชอรี่ก็จะ ลดลงมาให้เหลือแค่กระเป๋ากุญแจแบบนี้นะคะ
อันนี้นะคะก็ใส่เข้าไปแบบนี้เหมือนกันค่ะ พอดีเลย
ลิปสติกค่ะ
ใส่เข้าไปได้พอดีพอดีเลยนะคะ
ก็จะเห็นว่ามันแบบฟิตพอดีทุกสิ่งอย่างแล้วนะ อาจจะใส่พวกการ์ดหรือว่าเงินสดได้อีกนิดหน่อยนะคะ การ์ดก็ตรงช่องแบบ ช่องใส่การ์ดอย่างนี้นะคะ หรือว่าตรงช่องซิปตรงนี้ก็ยังพอจะ ใส่เข้าไปได้อยู่นิดหน่อยนะ ค่ะ เดี๋ยวจะลองมาถือให้ดูนะคะว่าเจ้า Dior Belt Bag ใบนี้นะคะ สามารถถือได้แบบไหนแล้วก็ได้ลุคเป็นยังไงบ้างนะคะ เชอรี่จะลองสะพายให้ดูนะว่าสะพายแบบที่เขาฮิตๆกันโดยใช้แบบตัว belt เข็มขัดของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ คือจะสะพายแบบเหมือนสะพายข้างไปเลยแบบนี้นะ แต่ว่าแบบนี้เชอรี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่ามันแบบเทไปข้างหน้าเยอะอะ กับอีกแบบนึงนะคะ ก็คือการสะพายแบบ cross เข้าไปข้างในนะ
จะบอกว่า <laughs> สะพายไม่ได้นะคะ คือสะพายได้แต่ไม่สวยนะ เพราะว่าเชอรี่เป็นคนตัวใหญ่นะคะ คืออ้วนนั่นเองนะ ก็ให้ดูว่ามันเต๋อนะคะ
อันนี้คือรอบอกเชอรี่ประมาณ 42 นะ เพราะฉะนั้น คนที่ คิดว่าถ้าอกตั้งแต่ 40 ขึ้นไปเนี่ย ไม่น่าสะพายแบบนี้ได้ คือสะพายแล้วก็ไม่สวยอะ ค่ะ แล้วแบบนี้นะคะ เป็นแบบที่ 3 นะ ก็คือ สะพายเป็น belt bag จริงๆนะคะ
แต่ว่าอันเนี้ยเชอรี่อะรอบเอวบนอยู่ประมาณ 34 นะคะ ก็พอดีเป๊ะเลย จะเป็นรูสุดท้ายพอดีเลยนะคะ ก็ใส่ได้ช่วงเอวสูงนะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยค่ะ
และสำหรับแบบที่4นะคะก็คือการคล้องสายโซ่เข้าไปแบบนี้นะคะ
ก็ทำให้สามารถสะพายได้แบบทั้งสะพายข้างแบบนี้เลยนะคะ หรือจะนำมาสะพายแบบ cross body แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะและแบบสุดท้ายนะคะก็คือแบบที่ไม่ใส่สายอะไรเลยนะคะก็สามารถนำมาทำเป็นคลัชแบบนี้ได้ค่ะ
เราสามารถถือไปงานก็ได้นะคะ หรือจะถือแบบนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของกระเป๋า Dior Belt Bag ใบนี้กันค่ะสำหรับข้อดีของกระเป๋าใบนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของราคาค่ะคือเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็ reasonable พอสมควรนะคะสำหรับกระเป๋าไซส์ที่สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะ ใบนี้เชอรี่ก็เลยถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะโอเคนะคะสำหรับการเริ่มต้นใช้กระเป๋า Dior ค่ะ ข้อดีอีกอย่างนะคะก็คือเราไม่ต้องระวังอะไรมากนะคะด้วยความที่เขาเป็นผ้าแบบนี้มันก็ไม่ได้เป็นรอยขูดขีดอะไรอยู่แล้วระวังเพียงแค่อย่างเดียวนั่นก็คืออย่าให้โดนน้ำเด็ดขาดนะคะด้วยอันเนี้ยถ้าโดนน้ำหรือโดนกาแฟก็คือทำยังไงก็ไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในข้อนี้นิดเดียวค่ะส่วนข้อเสียของเขานะคะนั่นก็คือเรื่องของความจุนะ ก็ด้วยความที่เขาเป็นกระเป๋าไซส์เล็กอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้น มันก็คงจะจุอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะอันนี้ก็พอจะรับได้อยู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวกระเป๋า Dior Belt Bag ใบนี้ของเชอรี่นะคะ ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจเชอรี่ด้วยนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ